แล้วมันก็เป็นซอยตัน ไม่น่าจะถ้ามาก่อไม่น่าจะมาก่อน่าจะมาแบบดูประมาณบ่ายบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามอะค่ะ เข้ามา นี่ ถ้าเกิดว่ามาชวนน้องไปนู่นไปนี่ก็คงให้ลูกหนูไปอย่างเงี้ย
อืม
มัน
ตอนแรกหนูนั่งอยู่ไหนลูก
ตอนแรกหนูยืนออกมาส่องเพราะได้ยินเสียงรถแล้วทีเนี้ยเขาขี่รถเข้ามายังไม่ถึงห้องแต่เขาเลี้ยวกลับมาหาหนูถามว่ามีห้องเช่าว่างไหมหนูบอกว่ามีที่หนึ่งค่ะตรงนู้น
อืม เหมือนเขาเห็นหนูแล้วเขาก็เลยวนกลับวนเข้ามาหา
เขาบอก ใช่
อืม
เขาก็บอกว่ามีใครอยู่ไหมหนูก็บอกว่ามีค่ะเดี๋ยวหนูไปเรียกมาให้ หนูเรียกตาออกมาเขาก็ถามเหมือนเดิมว่า
อืม
มีห้องเช่าว่างไหมตาก็บอกว่ามีอยู่สองห้อง
อืม
อยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ เขาก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าผมขอลองตัดผมน้องได้ไหมผมจะเอาไปส่งอะไรสักอย่างแล้วเขาก็บอกว่าจะไปเป็นแบบเขาก็ตัดได้ทรงเนี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูทำไมถึงให้เขาตัดอะลูก
ตาบอกว่าตัดก็ตัด
อ๋อหมายถึงคือผมหนูยาวด้วย ตาก็เลยให้ตัดหนูก็เลยยอม แล้วเขาตัดแล้วเขาได้บอกอะไรหนูไหม
ไม่ค่ะเขาตัดเสร็จเขาก็ให้ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จเขาก็ให้กลับมาแล้วก็ถ่ายรูป
อืม ถ่ายรูปแล้วเขาก็ไป
ใช่นั่งคุยกันสักพักแล้วก็ไปเลยค่ะ
เขาได้จับเนื้อต้องตัวอะไรหนูไหมลูก
ไม่ค่ะ
อืม แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขา
ใช่ค่ะ
เขาบอกไหมว่าเขาชื่ออะไร
ไม่ เขาไม่ได้บอก
แม่ แม่ก็ว่า ก่อนวันจะก่อนเมื่อวานก็คือวันก่อนเนาะเห็นว่าไปแวะที่ร้านต้นไม้แล้วไปเห็นน้องอยู่ร้านต้นไม้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ซื้อของก็ทำท่าถามว่าอ้าว
ไกลไกลจากนี่ไหมร้านต้นไม้
ไม่ไกลค่ะอยู่ตรงหลังวัดบางฉลงนอก
อืมเหมือนเหมือนเขาตามน้องมาหรือเปล่า
อันนี้ก็คือถ้าถ้าแม่พูดจริงอย่างเงี้ยเหมือนยายเขาพูดเป็นเรื่องจริงหนูว่าเขาน่าจะมองน้องตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนแล้วก็ค่อยตามมาเพราะว่าน้องไปอยู่กับยายพักเดียวตาก็ต้องกลับมาส่งที่บ้านเพราะว่าหนูเลิกงานมาน้องอยู่บ้านแล้ว หนูว่าเขาจะอาศัยช่วงที่ตาเข้าบ้านเข้ามากับน้องแล้วแบบเมื่อวานอ่ะก็ตั้งใจที่จะเข้ามาหาน้องแต่ว่า น่าจะมีตาอยู่ก็เลยทำได้แค่นี้
อายุประมาณเท่าไหร่
ถ้าดูจากรูปให้หนูเดาประมาณสี่สิบกว่าๆค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นหน้าไม่ไม่คุ้นหน้าไม่
ไม่เคยเลยค่ะถามแล้วไม่มีใครเห็นเลยคนแถวนี้ไม่มีใครเห็น
เขาพฤติกรรมเขามายังไง
หนูไม่เคยเห็นนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะเป็นวันแรกที่ที่ที่ได้ยินมาเลยว่าเขาเข้ามานี่แล้วก็มา
อืม แล้วกลับมากลับมาเจอลูกที่บ้านใช่ไหม
ใช่กลับมาตอนเย็นหนูก็ไม่ได้เอะใจเข้ามาก็เห็นผมนึกว่าน้องมันตัดของมันเองหนูก็ ก็โมโหแหละตัดผมแบบนี้หนูโมโหอยู่แล้วตอนแรกก็โวยวายว่าโทรไปหาแม่กับพ่อว่า
อืม
ใครตัดผมให้ลูกหนูตัดทำไมทำไมตัดแบบนี้ทำไมตัดไม่เสร็จอะไรประมาณนี้พอถามไปถามมาเขาบอกว่าใครก็ไม่รู้ไปเรียนเสริมสวยมาแล้วก็มาขอตัดผม แต่ว่าถ้าเป็นช่างหนูคิดว่ายังไงมันต้องเสร็จอะไม่ใช่ว่าตัดแบบเนี้ยหนูก็เลยแบบไม่พอใจแล้วทีนี้ก็หนูก็ไปแจ้งความไว้แล้วค่ะเขาก็บอกว่ามันก็ผิดปกติแหละเพราะว่าถ้าเป็นช่างอย่างน้อยเขาก็ต้องตัดให้หมดถึงจะไม่สวยเขาก็ต้องตัดให้หมดแล้วทีนี้เรามาเห็นรูปในกล้องอะ
อืม
ผู้ชายหน้าตาแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าหนูดูถูกดูอะไรนะคะเขาไม่เหมาะที่จะเป็น
อืม
ช่างเสริมสวย
ตอนนี้กลายว่าเรากลัว
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกบางครั้งอ่ะก็มีตาก็จริงแต่บางครั้งตาออกไปซื้อกับข้าวก็ไม่เอาลูกไปด้วยก็ให้รอที่บ้าน พอไปไหนแวบไปแวบมาบางครั้งก็ออกไปนาน
ตาเขารู้จักกับ
ถามถามแล้วเขาบอกว่าไม่รู้จัก
ผู้ชายคนนี้ไหม อืม
เพราะว่าหนูบอกว่าถ้ารู้จักหนูขอเจอเขาหน่อย หนูแค่อยากรู้ว่าทำไมต้องตัดผมตัดเพื่ออะไรตัดไปทำไม
ประทานโทษคุณตาอายุเท่าไหร่
ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองค่ะ
หกอืม ก็คิดว่าไม่น่าจะรู้จักกัน
ก็ถามย้ำแล้วถามทั้งก่อนไปแจ้งความหลังไปแจ้งความถามว่ารู้จักไหมถ้ารู้จักก็ให้คุยกันดีๆจะได้ไม่ต้องถึงถึงขนาดนั้นแต่ถ้าไม่รู้จักจริงๆหนูจำเป็นต้องแจ้งเพราะลูกหนูไม่ปลอดภัยหนูว่า แล้วหนูก็ฝากไว้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย หนูจะเชื่อใจได้ยังไงหนูว่าเกิดเขาขอยืมไป พาไปดูบ้านหลังนั้นพาไปดูบ้านหลังนี้เขาเอาลูกหนูไปทำยังไงหนูว่าอย่างนี้
อืม ตอนนี้อยากให้ตำรวจตามตัว
ใช่ค่ะอยากเห็นหน้าเขาอยากรู้ว่าแล้วก็อยากถามเขาด้วยว่า เขาตัดทำไม เขาทำเพื่ออะไร เขามีจุดประสงค์อะไรไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแค่อยากรู้แค่เนี้ย ไม่ทำอะไรเขาเลยอยากถามเพราะว่าถ้าเขามาดีไม่มีจุดประสงค์อะไรมันก็ มันก็ไม่พอใจอยู่แล้วเนาะน้องมันเป็นผู้หญิงอ่ะหนูไม่พอใจอยู่แล้ว
เขาเขาเก็บเส้นผมอะไรหนูไปไหม ไม่แน่ใจ อืม